การมีชีวิตด้วยจิตว่างนี่คืออะไร การมีชีวิตด้วยจิตว่าง ก็คือจิตที่รู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ไม่ไปเป็นทาสของสิ่งใดๆไม่ไม่ไปติด ผูกพันอยู่กับสิ่งใดๆเป็นจิตว่างเป็นจิตอิสระจากสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลก อย่างนี้เรียกว่าจิตว่าง จิตฉลาดจิตคิดนึกได้รวดเร็วสำหรับจะว่าง ไม่เป็นจิตโง่งุ่มง่าม เข้าไปหลงไหลยึดถือในสิ่งใด ก่อนแต่จะทำกำลังทำทำเสร็จแล้ว จิตโง่มันก็ยึดถือตลอดเวลามันก็แบกภูเขาอยู่ตลอดเวลา มันเป็นจิตวุ่น เป็นจิตที่ติดอยู่กับสิ่งนั้นๆมันไม่ว่าง ถ้ามีสติปัญญา รู้ เพียงพอ ในเรื่องของธรรมชาติ เรื่องกฎของธรรมชาติเรื่องหน้าที่ ตามกฎของธรรมชาติเรื่องผลจากหน้าที่เป็นต้นแล้วก็รู้ว่าไอ้ธรรมชาติทั้งหลายมันเป็นอย่างนั้นเอง จะไปหมายมั่น ตามความต้องการของเราไม่ได้ นั้นเราก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ต้องหมายมั่นคือด้วยจิตที่เป็นอิสระ มีจิตเป็นอิสระ จากทุกสิ่ง นี่เรียกว่า จิตว่าง ว่างจากอะไร ว่างจากกิเลส ที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น แต่เต็มไปอยู่เต็มอยู่ด้วยสติปัญญา ที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้น ด้วยจิตที่เป็นอิสระ จึงไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยสะดุ้งหวาดเสียว วิตกกังวลระแวง ไม่ต้องเป็นโรคประสาทให้อายละอายแมว คนมีจิตวุ่นผูกพันอยู่กับสิ่งต่างๆตลอดเวลา ตั้งแต่ก่อนทำกำลังทำทำเสร็จแล้ว ก็มีจิตวุ่นอยู่ด้วยสิ่งเหล่านั้น มันก็ต้องเป็นโรคประสาท ให้ละอายแมวละอายสุนัขด้วย ละอายสัตว์ทุกชนิดที่มันไม่เป็นโรคประสาท คนกินยาแก้ปวดหัวแมวไม่ต้องกิน คนกินยาระงับประสาทแมวไม่ต้องกิน ไอ้คนเนี่ยมันยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกูไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านทุกประการ นี่มันมันอยู่ในความยึดถือ ยึดถือในสิ่งใดก็เป็นทาสของสิ่งนั้นนี่เป็นหลักธรรมะ สูงสุด ซึ่งควรจะรู้ไว้ว่าเราไปยึดถือในสิ่งใดเราก็จะเป็นทาส ของสิ่งนั้น เรายึดถือ จนไปหลงรักมัน เราก็เป็นทาสของสิ่งที่เรารัก เราไปยึดถือจนโกรธมันเกลียดมันเราก็เป็นทาสของสิ่งที่เราเกลียดเราโกรธเพราะเราต้องไปเกลียดมันต้องไปโกรธมัน กลัดกลุ้มร้อนรนอยู่ด้วยความโกรธและความเกลียด ถ้าเราไปยึดถือ หลงไหลมัน สงสัยมันวิตกกังวลมัน ก็เป็นทาสของสิ่งนั้น ในรูปนั้น จึงเรียกว่า โลภโกรธหลงสามอย่างนี้เป็นผลของความยึดถือ ยึดถือในสิ่งใดแล้วก็ต้องเป็นทาสของสิ่งนั้น คือสิ่งนั้นมาย่ำยีหัวใจเราได้ บังคับใช้เราได้ ให้ไปหาอะไรก็ได้ให้ไปฆ่าใครก็ได้ ให้ไปกระโดดน้ำตายเองก็ได้ นี่เรียกว่าไม่ มองเห็น สิ่งนั้นๆตามที่เป็นจริงแล้วก็เข้าไปยึดถือ เข้าไปยึดถือแล้วจิตมันก็ไม่ว่าง ถูกแล้วจิตมัน ต้องคิดนึกต้องรับอารมณ์ต้องคิดนึกแต่อย่างโง่ไปยึดถือ มันก็เรียกว่าว่างจิตไม่ยึดถือในสิ่งใดจิตก็ว่างจากสิ่งนั้นเหมือนกับมือของเราเนี่ยถ้าไม่ไปจับฉวยสิ่งใดก็เป็นมือที่ว่าง ไม่ไปติดอยู่กับสิ่งใดเรียกมือมันว่าง นี่จิตว่างจึงนำชีวิตไปแต่ในทางที่สงบเย็น ถ้าเรามีชีวิตโดยจิตว่าง เราก็มีชีวิตที่เย็น คำว่าเย็นนี่เป็นความหมายของพระนิพพาน คำว่านิพพานแปลว่าเย็น ปฏิบัติอย่างไรจึงจะว่าง ก็ศึกษาให้รู้ ในข้อที่ว่า ไปจับอะไรเขาแล้วมันไม่ว่างไปจับอะไรเขาแล้วมันไม่ว่าง ขอให้พิจารณาดูการมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่มีประโยชน์ตนเอง ถึงที่สุดมีประโยชน์สากลทั้งโลกทั้งจักรวาลสูงสุด น่าจะเอาอะไรกันอีกเล่า ถ้าต้องการมากกว่านี้มันมันก็จะเป็นบ้าแล้วก็มั่งถ้าต้องการมากกว่านี้มันก็จะเป็นบ้าไปแล้ว ตัวเองก็เป็นสุข เพื่อนมนุษย์เพื่อนมีชีวิตสัตว์มีชีวิตทั้งหลายก็เป็นสุขมันก็ควรจะพอใจ อาตมาเห็นว่าการมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่พอแล้ว ต้องการมากกว่านั้นก็บ้า ถ้าไม่รู้จักเสียเลยก็โง่ขออภัยพูดตรงๆเพื่อประหยัดเวลา ไม่ต้องการก็โง่ต้องการมากกว่านั้นก็บ้าพอกันที ขอให้ผู้มีจิตว่างอยู่ด้วยความสุขสวัสดีไม่มีความทุกข์เลยตลอดทุกทิพาราตรีกาลเทอญ